คุณผู้ชมครับโรงงานผลิตเรซินแห่งหนึ่งอยู่ๆเกิดการระเบิดรุนแรงครับมีกลุ่มควันแล้วก็มีลูกไฟพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าคล้ายกับดอกเห็ดเหมือนกลุ่มควันของระเบิดปรมาณูยังไงอย่างนั้นไปดูภาพนาทีเกิดเหตุเลยครับ นี่น่ากลัวมากควันดำแล้วมีลูกไฟพุ่งขึ้นไปเหมือนจรวดแต่ไม่ใช่นะมันคือการระเบิด
โอ้โฮ ค่ะ
ควันดำลูกไฟแดงฉานแบบนี้คุณผู้ชมมันน่ากลัวมากครับแต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไต้หวันไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยครับเป็นภาพเหตุการณ์ระเบิดรุนแรงครับนะฮะเนี่ยฮะลูกไฟโอ้โหถ้าเกิดถ่ายมุมไกลเห็นเพราะว่าไฟกลุ่มควันเนี่ยมันพวยพุ่งไปสูงมากบนท้องฟ้าครับนะแล้วก็เป็นกลุ่มควันที่ค่อนข้างจะหนาทึบหน่อยแต่ว่าโชคดีที่โรงงานเนี่ยไม่ได้อยู่ในย่านเศรษฐกิจหรือว่าแหล่งชุมชนสักเท่าไหร่
อื ม อื้อฮือ
คือสื่อท้องถิ่นของไต้หวันรายงานนะครับว่าเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้นที่โรงงานผลิตเรซินครับในเขตอุตสาหกรรมฉางชานครับในเมืองไทหนานนะฮะช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นของไต้หวันคือวันที่ 18 กรกฎาคม นะฮะสุดท้ายเนี่ยหลังเกิดเหตุต้องมีการอพยพคนเป็นร้อยๆคนออกมาจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนแต่ว่าตรงนี้มันเป็นเขตอุตสาหกรรมอย่างที่บอกว่าไม่ได้มีบ้านคนแล้วก็ไม่ได้มี ภาคธุรกิจต่างๆตลาดไม่ได้มีทีนี้หลังเกิดเหตุก็มีรถดับเพลิงเข้าไป39คัน เจ้าหน้าที่79คนนะฮะแล้วก็ใช้หุ่นยนต์ดับเพลิงเพราะว่าไต้หวันเนี่ย เขามีหุ่นยนต์ดับเพลิงเพราะว่าเกรงว่าถ้าเกิดเอาคนเข้าไปเดี๋ยวระเบิดซ้ำแล้วก็จะมีคนเสียชีวิตตามรายงานนะฮะโรงงานเสียหายอย่างหนักแต่ว่ายังไม่ได้มีตัวเลขรายงานคนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะฮะว่าตอนเกิดเหตุนั้นมีคนอยู่ในโรงงานเท่าไหร่รวมถึงยังอยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุของการเกิดการระเบิดของโรงงานแห่งนี้ด้วยครับ